เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอยากบอกอยากสื่อสารอะไร สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอยากบอกอยากสื่อสารอะไร ให้คุณเลือกไพ่กองที่รู้สึกชอบ รู้สึกถูกชะตาที่สุดหนึ่งกอง เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอยากบอกอยากสื่อสารอะไร แม่หมอจะแบ่งไพ่เป็น3กอง 1 2 3สำหรับคนเลือกกองที่1เจ้าที่เจ้าทางอยากบอกอยากสื่อสารอะไร ท่านรู้สึกว่า อยากให้เราหันไปใส่ใจหันไปดูแล หรือ มี ของไหว้หรือ ดอกไม้หรืออะไรสักอย่างอะ ไปไหว้ท่านบ้าง บูชาท่านบ้าง ให้ท่านบ้าง อันนี้เราดูไม่ค่อยใส่ใจดูเฉยๆกับ ท่านอะเป็นอารมณ์นั้นนะ ท่านมีความรักความเอ็นดูนะ ถ้าเราสนใจใส่ใจดูแลเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะ จะช่วยส่งเสริม สุขภาพใครในบ้านที่ป่วยอยู่ตอนนี้ก็จะดีขึ้น หรือมีปัญหาเรื่องการงาน กำลังหางาน หรือติดขัดปัญหาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีขึ้น ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะคะ ถ้า นิ่งๆเฉยๆใส่กัน ถ้าเราหันมาดูแลท่านนะคะ ครอบครัวก็จะอุดมสมบูรณ์มีความสุขมากขึ้น ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารเหมือนแบบให้หันกลับมาดูแลมา take care เพื่อ ชีวิตคุณจะได้ดีขึ้น อารมณ์นั้นนะคะ ดอกไม้ อะเน้นไปทางดอกไม้นะคะ หรือว่าของที่แบบกินเลี้ยงหรืออะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะคะสำหรับกองที่1และสำหรับกองที่2สิ่งที่ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสาร ท่านเป็นอารมณ์หวงเนาะ หวงเป็นห่วง เหมือนท่านอยากจะบอก ฉันให้โชคให้ลาภเธอนะ ฉันให้การงานที่ดีกับเธอนะ ฉันให้ความอุดมสมบูรณ์กับเธอนะ แต่ทำไมเธอไม่ค่อยสนใจใส่ใจดูแลฉันเลย ฉันอยากให้เธอสนใจดูแลใส่ใจ take care แล้วก็อยากได้อะไรที่มันดูแบบ มีค่าดูเยอะๆ ดูแบบเวอร์วังอลังการอะไรแบบเนี้ย เหมือนอยากให้สวดบูชาอยากให้สนใจ ตลอด สม่ำเสมอไม่อยากให้ขาดเลย เป็นอารมณ์นั้นท่านให้โชคลาภให้การเงินการงานที่ดีนะคะขอโชคลาภได้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านแต่ขอให้เลี้ยงให้ดูแลท่านให้ดีของ9อย่างของ4อย่างหรือ9อย่างนะคะเวลาไหว้นะคะเวลาไหว้รวมกันให้ได้4หรือ9นะคะจะส่งเสริมคุณดีมากๆนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะชอบให้เอาใจอ่ะชอบให้เอาใจแล้วก็กองที่3ท่านบอกว่าการงานการเงินหรือเรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวตอนเนี้ย จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีภายใน5เดือนแต่ขอว่าอย่าลืมท่านหมั่นสวดมนต์ อุทิศบุญกุศลให้ท่านด้วยนะคะท่านจะช่วยส่งเสริมจากที่คุณดูลำบากติดขัดหนักเหนื่อยนะคะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีภายใน5เดือนท่านไม่ได้ต้องการของไหว้ของบูชาอะไรมากมายแต่ชอบ พลังบุญ พลังของการสวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนท่านอยากให้คุณแบบทำอะไรพวกเนี้ยเยอะๆนะคะจะช่วยให้ จากปัญหาที่หนักตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสาร อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัวกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ แอด ID สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ